ค่ะสวัสดีค่ะฉัน นางกมลชนกเหิมขุนทดผู้นำอชนะคะอยู่หมู่สี่บ้านมะกาดตำบลพันชนะ ตอนนี้ก็กำลังจะ เพาะเบี้ยผัก เมล็ดพันธุ์ก็ก็ปลูกเองก็เก็บเมล็ดพันธุ์เอามาเพาะต่อ เดี๋ยวจะพาไปชม ผักที่เราปลูกเอาไว้ อ่าเลาะเลาะริมรั้วแล้วก็ปุ๋ยหมัก ที่ที่หมักเอาไว้นะคะ อ้าวเพิ่งคิดได้เรามีโรงงานผลิตปุ๋ย ที่เรามาปลูกผักเดี๋ยวเราจะไปพาไปชมค่ะโรงงานผลิตปุ๋ย นี่ถึงแล้วโรงงานปุ๋ยของฉัน ตอนเช้าก็จะตักขี้เนี่ยกองไว้ กองไว้แล้วก็เวลามันเยอะก็เอาออกไปไว้มัดข้างนอก จะพาไปดูปุ๋ยหมักนะคะตอนเนี่ยปุ๋ยหมักที่หมักเอาไว้เนี่ยผักพืชผักทุกอย่าง ก็เอาปุ๋ยหมักปุ๋ยมูลวัว ปลูก อันนี้ก็จะเป็นใบไม้ ใบไม้ที่ตกนี่ก็คือปุ๋ยที่หมักเอาไว้ ที่ว่าจะเอาไปปลูกผักก็มีมูลวัวแล้วก็ ใบไม้ร่วงหล่น แล้วก็ตักเอามาผสมกับขี้วัว นี่ค่ะผักที่ปลูกก็อันนี้ก็เป็น เมล็ดหอม เอาเอาเมล็ดมันมาโรยมาปลูก อันนี้ก็ลงใหม่ อันนี้ได้ไปแจกชาวบ้าน ชาวบ้านในหมู่บ้านนะคะถอนไปแจกหมดแล้วอันนี้ลงใหม่ นี่ก็ลงหอมลงผักชี อันนี้ก็ หมดอายุก็จะถอนให้ไก่กินหรือจะเป็นปุ๋ยหมัก ก็มีทางนี้ด้วย ก็จะมีพริกมีมะเขือเทศมีผักชี มะนาว อันนี้มะนาว <laughs> มีแต่ผลเลย อันนี้อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งกินไปหมดนี่ก็มีมีติดดอกมั่งอะไรมั่งผักชีทุกพื้นที่ที่ว่างเราจะไม่ปล่อยให้ว่างเปล่าเราจะลงผัก เพื่อสมดุลทางอาหารเราจะไม่ซื้อเราจะปลูกผักกินเองเลาะรั้วเราก็มี ผักที่ปลูกเราก็จะเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์เพื่อเอาไปแจกจ่ายชาวบ้านเพื่อนำมา ปลูก ต่อไป อันนี้มะเขือเทศไข่เต่าอันนี้ก็เป็นผลแล้วก็ขอเชิญชวนทุกคนร่วมกันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอาจจะได้กินผักปลอดสารพิษกันค่ะ